ไม่ต้องมายุ่งไปเสือก ครับผม จ้า เลยข้างนอกก็ได้ เล่นอยู่กลางหน้าบ้านก็ได้ โอ้อากาศช่วงไม่ดีนะครับ โอ้ย จะอยู่ล้อไก่ ล้อไก่ก็เพิ่งมา อันนี้ต้นชื่อว่ากะเพรา
ไม่ใช่ชื่อกะเพรา
มันคืออะไร
กะเพรา
ก็นั่นแหละก็คือกะเพราไง
อันนี้ไม่ใช่กะเพรา
มะพร้าวอะไร
กะเพรา
ก็นั่นแหละกะเพราไม่ใช่มะพร้าว
อันนี้อะไร
ก็ต้นนี้ชื่อว่าต้นกล้วยไง
เด็กเถอะ
ก็ต้นว่าก็ต้นกล้วย
นี่ เฮ้ย เหมือนนกเลย แล้วก็มีเด็ก ถ่ายเด็ก ดูดิดูเด็ก หาเด็ก หาเด็กนะ
มาครับผมผมจะมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ชื่อว่าผมจะมีชอบอากาศ เอาไหมนะครับ มา ทุกคนมาเข้าบ้านหลังนี้กัน
กำลังเยอะถ่าย
นั่งทำอะไรอยู่ ฮะ อ๋อพันน้องออกไป ไปกันปะ บ้านเราไปทำ YouTube กัน วันนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
วันนี้ต้องไปนั่ง
อย่าลืมกดติดตาม นะครับผมไป ท้องฟ้าทำไมอากาศดีวะ3 รอบ 4 รอบ 5 รอบ 6 รอบ 7 รอบ ไปกันเข้าบ้านกันไป เข้าบ้านถึงแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มา จะเอทุกคน มา โย โห มีอะไรบ้างเนี่ยโอ้ยมี pop it ด้วยเหรอ นี่ไง pop it มาพวกเรามาเลยเลยกัน ไม่ โอ้ยโทรศัพท์ผม มา อ่ะ
ไอที่ว่า
เฮ้ย